สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมัยจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นตัวแทนของสติปัญญา ไหวพริบ การพูด การเจรจา ความคิดและวาทศิลป์ค่ะ ในทางโหราศาสตร์ถือว่าดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้พลังงานกลางๆ แต่การโคจรยกย้ายในครั้งนี้ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ก็สถิตอยู่ที่ราศีธนูก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เขาก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ จะส่งผลส่งกำลังมากยิ่งขึ้น แต่จะผลักดันต่อคุณในทิศทางใดในด้านใด ก็ต้องดูว่าดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตอยู่ที่ภพเรือนใด ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธจะส่งอิทธิพลส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณค่ะ ในวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบมกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีพิจิกมาสถิตอยู่ที่ราศีธนู มาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา และการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้นะคะ ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนวินาศ ดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ เป็นคู่ดาวของสติปัญญาไหวพริบ เป็นคู่ดาวแห่งวิชาการ เป็นคู่ดาวที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ เมื่อทั้งสองดวงนี้มาร่วมกันอยู่ในเรือนพันธุ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นั้น อาจจะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องในบ้าน เรื่องครอบครัว มรดกพินัยกรรม เรื่องความมั่นคง การงาน ตำแหน่ง ในชีวิต เรื่องผลประโยชน์ หรือเงินเงินทองทอง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะไปเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตด้วย เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ ความเป็นวินาศก็จะเข้ามาพัวพันกับชาวลัคนาราศีกันย์ คือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเก่าๆ ปัญหาที่มันยังไม่จบยังหาทางออกทางแก้ไม่ได้ อาจจะกลับมาสร้างความเดือดร้อน หรือว่าสร้างความกังวลใจให้กับคุณในระยะนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์คะชีวิตของคุณจะมีการขับเคลื่อนไปนะคะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคง เกี่ยวข้องกับการงาน เพราะดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนพันธุ ตัวคุณจะนึกถึงความมั่นคง ตัวคุณจะนึกถึงหลักทรัพย์ที่ทาง ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์ ถ้าในช่วงนี้คุณห่างไกลบ้านนะ คุณจะมีความคิดถึงบ้านมากขึ้น คุณจะคิดถึงคนในครอบครัว คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ คุณจะคิดถึงหลักทรัพย์ของคุณ คิดถึงบ้าน คิดถึงเรือกสวนไร่นา คิดถึงรถ คิดถึงอาคารพาณิชย์ คิดถึงสถานที่ต่างๆ คิดถึงสวนหลังบ้านของคุณ คิดถึงไร่ของคุณประมาณนี้ค่ะ มันจะมีอารมณ์ประมาณนี้เข้ามา เพราะในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนพันธุแล้วก็เจอกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศบางคนอาจจะคิดถึงปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นก็ได้ มีเหตุที่ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะต้องซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถ นะคะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในบ้านในครอบครัวหรืออาจจะเป็นคนในบ้านที่ใช้เงินเยอะในช่วงนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ากินค่าอยู่ค่าใช้มันมากขึ้น มีเหตุให้คุณต้องปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือมีเหตุของการทะเลาะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อคนที่อยู่ในบ้านหรืออาจจะเป็นอาการป่วยไข้ไม่สบายของคนที่อยู่ในบ้านมีเรื่องยุ่งๆบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปจัดการ ซึ่งถ้าได้เข้าไปจัดการก็ต้องจัดการด้วยความประนีประนอมนะเพราะว่าปัญหาเล็กๆมันอาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ถ้าคุณใจรีบใจร้อน เพราะว่าดาวธาตุไฟคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็โคจรมากระตุ้นอยู่ในราศีธาตุไฟคือราศีธนูด้วย อะไรกระทบเล็กๆน้อยๆโอ้โหอารมณ์ขึ้นพุ่งปรี๊ดเลยโมโหโทโสทะเลาะกันหนักเลยกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวหรืออาจจะมีการเจรจาที่มันไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันในเรื่องของผลประโยชน์ก็ต้องระมัดระวังให้มาก แต่อย่างไรก็ตามนะคะมุมที่ดีมีอยู่มากชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้ การงานจะมีความมั่นคงค่ะมีโอกาสที่คุณจะได้รับตำแหน่งใหญ่ได้รับโปรเจกต์ใหญ่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและผลักดัน มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คุณคิดไว้แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะและทุกอย่างมันไม่มีอะไรแย่เสมอไปค่ะมันย่อมมีมุมที่ดีเข้ามาปะปนกันไปกับเรื่องราวที่คุณมองว่ามันหนักเรื่องราวที่คุณมองว่ามันเหนื่อยเรื่องราวที่คุณมองว่ามันลำบากใจมันก็ยังมีเรื่องดีๆแทรกเข้ามาอยู่เสมอโดยเฉพาะการงานงานที่คุณทำจะมีความมั่นคงหรืองานที่คุณทำคุณมั่นใจว่ามันจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้หรือคุณได้รับโอกาสทางการงานที่ดีจนสามารถที่จะทำให้คุณสบายใจเกี่ยวกับการงานได้ไม่มีใครมาล้มคุณได้ง่ายๆนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ อยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ดาวพระพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เป็นดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าความดีงามเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะมันก็ยิ่งกระตุ้นทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชีวิตที่ลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นหลายๆด้านในชีวิตของคุณมันค่อนข้างที่จะเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ดาวพระพฤหัสเป็นดาวปัตตนิในด้านของความเป็นปัตตนิเมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะคุณจะได้คู่ที่มีอายุมากกว่าคุณจะได้คู่ที่เขาสามารถเลี้ยงดูคุณได้อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณได้หรือคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามทุกข์ในยามสุขได้หมด ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานช่วงนี้จะเจอเพื่อนร่วมงานที่เก่ง จะเจอคนที่ให้คำปรึกษาคุณได้ดีมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนี่เป็นอิทธิพลจากความเป็นปัตตนิของดาวพระพฤหัสบดี ในด้านของความเป็นพันธุของดาวพระพฤหัสบ้างนะคะเมื่อดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนพันธุมาอยู่ในเรือนสุภะ คุณจะนึกถึงหลักทรัพย์ที่ทางคุณจะนึกถึงผลประโยชน์คุณจะนึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะนึกถึงความมั่นคงในชีวิตเพราะฉะนั้นเป้าหมายของชาวลัคนาราศีกันมันเด่นตั้งแต่ตอนต้นปี นะคะยิ่งดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนพันธุมันเด่นในเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคงตำแหน่งมันเด่นในเรื่องของการแต่งงานใครที่ยังไม่ได้แต่งงานคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะได้มีการพูดคุยหรือวางแผนกันในเรื่องนี้ ชีวิตคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำพาชีวิตของคุณให้ไปสู่ความก้าวหน้ามากกว่าที่เคยเป็น ถ้าใครอยู่ในวัยการทำงานนะคะมันเป็นจังหวะที่คุณต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่โชว์ความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่ก็จะได้รับการสนับสนุนและ support นะคะ ชาวกันย์หลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลได้โชคจากทางไกลนะหรืออาจจะได้รับความสุขจากคนที่อยู่ทางไกลก็ได้และในช่วงที่ดาวพระพฤหัสสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์นั้นดาวพระศุกร์เองเขาก็ไปโคจรอยู่ในบ้านของดาวพระราหูมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาซึ่งดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกันย์มีเหตุให้คุณต้องใช้จ่ายเงินค่ะโดยมากแล้วมันใช้จ่ายไปกับการแก้ไขปัญหาใช้จ่ายเงินจุกจิกใช้จ่ายเงินแบบที่คุณไม่ได้วางแผนใช้จ่ายไปกับเรื่องราวของความเสียหายอย่างเช่นมีของบางอย่างที่คุณใช้งานเป็นประจำแล้วมันชำรุดผุพังคุณก็ต้องนำมันไปซ่อมแซมหรือซื้อใหม่มาทดแทน หรือมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับคดีความมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นและทำให้คุณนั้น ต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาใช้เงินเพื่อยุติคดีความใช้เงินในการเยียวยาประมาณนี้แล้วการใช้เงินของชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้มันเป็นไปได้สองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือคุณเต็มใจจะจ่ายอย่างเช่นพาครอบครัวไปทานข้าวพาแฟนไปเที่ยวซื้อของให้บุตรให้ลูกเต็มใจจ่ายเต็มใจที่จะใช้เงินกับรูปแบบที่สองคือไม่ได้เต็มใจมันเป็นการใช้จ่ายเงินเพราะสถานการณ์มันบีบบังคับ นะคะโอกาสมันเกิดขึ้นได้ทั้งสองรูปแบบนะ แต่โดยภาพรวมสมัยมองว่าในจังหวะที่ดาวการเงินมาอยู่ในเรือนอริแล้วดาวพระพุธไปอยู่ในเรือนพันธุค่าใช้จ่ายในบ้านนี่แหละที่มันจะสูงขึ้น บางคนซ่อมแซมบ้านบางคนซ่อมแซมรถ บางคนมีเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวแล้วคุณต้องจ่าย นะคะหรือการทะเลาะวิวาทข้อพิพาทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเครือญาติคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนบ้านก็ได้และทำให้คุณมีการใช้เงินไปกับสิ่งสิ่งนี้ ก็ต้องพยายามวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นในแง่มุมของการพูดการเจรจาเพราะดาวพระพุธเนี่ยเป็นพลังงานแห่งการพูดการสื่อสารทุกรูปแบบเมื่อมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนพันธุคำพูดของคุณค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะ คำพูดของคุณจะมีความน่าเชื่อถือ แต่ในบางครั้งสิ่งที่คุณพูดไปมันอาจจะตรงและมันอาจจะไปกระทบจิตใจใครบางคนจนทำให้เกิดศัตรูจากการพูดการเจรจาก็เป็นไปได้ ดังนั้นคุณก็ต้องคิดก่อนพูดอยู่นะคะ และพยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง อย่าพยายามเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีการทะเลาะกันนะมันจะลุกลามจากปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ ให้ชาวลัคนาราศีกัน ได้คุยได้สานสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ได้มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ใจกันหรือว่าหาทางออกร่วมกัน ระยะนี้มันเหมาะที่จะต้องมาเคลียร์มาวางแผนนะคะ หรือเหมาะในการที่จะปรับปรับความเข้าใจ เนี่ยลักษณะนี้มันทำได้เลย คุยกันได้เลย สมมุติว่าคุณทะเลาะกันกับคู่ภรรยาหรือคู่สามีของคุณ มันเป็นจังหวะที่เหมาะที่จะมาเคลียร์กันว่าคุณไม่พอใจฉันตรงไหน ฉันไม่พอใจคุณตรงไหน แล้วเราจะหาแนวทางอยู่ร่วมกันอย่างไร มันเหมาะที่จะมีการเคลียร์ใจนะคะ สะสางปัญหาเก่าๆ เคลียร์เรื่องราวเก่าๆให้หมดสิ้นไป จะดีมากนะ ชาวลัคนาราศีกันคะ ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานคนที่ทำธุรกิจกิจการ ระยะนี้ คุณต้องวางแผนให้ดีนะ ต้องมีแผนสำรองอยู่เสมอ ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนอริ การสื่อสาร การเจรจา การทำมาหากินของคุณ มันอาจจะมีอุปสรรคแทรกเข้ามาได้ตลอด แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเพิ่มลงทุนเพิ่ม ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วยนะคะ ทุกอย่างไม่ควรประมาทค่ะ หาทางหนีทีไล่ให้ดี มีแผนสำรองอย่างที่สมัยได้บอกไป ส่วนใครที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็เป็นจังหวะที่ตัวคุณจะได้รับการอบอุ้มจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้หลักผู้ใหญ่ดีมากเลยทีเดียว ในระยะเดือนมกราคมนี้มันเป็นช่วงที่คุณได้รับข่าวดีเรื่องการเงินด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตุก็ยังสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆ ได้ได้เงินจากนวัตกรรมเทคโนโลยี ความทันสมัย หรือได้เงินมาแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมาก ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ มีข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันย์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ